สวัสดีครับ วันนี้วันพฤหัสบดีที่ สิบหก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก วันนี้ผมก็จะมาทำอาหารเช้ากินกันนะครับ ซึ่งเมนูที่จะทำในวันนี้จะเป็นผัดคะน้าครับ ผมก็เตรียมอุปกรณ์เสร็จเรียบร้อยนะครับ เป็นหั่นหมูหั่นผักแล้วก็ทุบกระเทียมนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่สามอย่าง เดี๋ยวเราเปิดแก๊สนะครับ ให้กระทะมันร้อนนิดนึงครับ อันนี้ก็ต้มไข่เสริมนะครับ แล้วก็จะใส่น้ำมันลงไปครับ นี่นะครับ ให้มันทั่วๆนะครับ เพื่อไม่ให้มันติดกระทะ แล้วก็รอนะครับ เดี๋ยวเราก็จะใส่กระเทียมลงไปนะครับ รอให้มันหอมๆนะครับ เดี๋ยวเราก็จะใส่หมูลงไป แล้วก็เอาหมูลงมาใส่นะครับ เดี๋ยวเราก็คนให้มันสุกแป๊บนึงนะครับ แล้วก็ค่อยใส่เครื่องปรุง แล้วก็มาหยอดเครื่องปรุงนะครับ ผงชูรสครับ ใส่นิดนึงครับ เดี๋ยวมันเค็ม ตามด้วยรสดีครับ ใส่ลง ตามด้วยน้ำตาลครับ ตามด้วยซอสหอยครับ
อย่าใส่เยอะ เดี๋ยวเค็ม
แล้วก็ตามด้วยซอสเขียวครับ เดี๋ยวเราก็คนให้มันเข้ากันครับ เดี๋ยวเราก็จะเติมน้ำลงไปนะครับ แล้วก็รอให้มันสุกนะครับ แล้วก็ค่อยใส่ผักลงไป คนให้มันเข้ากันครับ เดี๋ยวรอให้มันเดือดสักครู่นะครับ เดี๋ยวเราค่อยใส่ผัก ตอนนี้มันเดือดแล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็จะใส่ผัก เดี๋ยวเราก็มาคนนะครับ แล้วก็รอให้มันสุกนิดนึง ตอนนี้ผักก็สุกแล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็มาลองชิมดูครับ เค็มๆหวานๆครับ อร่อยครับ เยี่ยม ผักคะน้าโดยโดโด้ครับ บ๊ายบาย